วิธีหา limit เข้าใกล้เลขรอยต่อทำแบบนี้ โจทย์กำหนดให้ f(x) มี สอง เงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือ x มากกว่า หนึ่ง เงื่อนไขที่ สอง คือ x น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง คนที่เป็นเลขรอยต่อคือเลขที่ใช้ทั้งสองอัน เลขที่ใช้ทั้งสองฟังก์ชัน ก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง แสดงว่าในข้อนี้เลขหนึ่งเป็นเลขรอยต่อ และเขาต้องการหา limit x เข้าใกล้หนึ่งก็คือหา limit x เข้าใกล้เลขรอยต่อนั่นเอง การที่เราจะหา limit x เข้าใกล้เลขรอยต่อได้ ต้องใช้นิยาม อ่า นิยามบอกว่าการที่น้องจะหา limit x เข้าใกล้หนึ่งได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อ อันนี้ก็ต่อเมื่อ อันนี้อ้างนิยามมานะ ก็ต่อเมื่อ limit x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก ต้องมีค่าเท่ากับ limit x เข้าใกล้หนึ่งทางลบ ทีนี้ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกเนี่ย มันคือเงื่อนไขที่ x มากกว่าหนึ่งนิดหนึ่ง x มากกว่าหนึ่งนิดหนึ่งคือเงื่อนไขนี้ เพราะเงื่อนไขนี้คือ x มากกว่าหนึ่งใช่ไหม แสดงว่า f(x น้องใช้ก้อนนี้เลย x กำลังสองบวก x น้องแทน f(x เป็น x กำลังสองบวก x และด้านหน้าลอกมาเหมือนเดิม limit x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก เวลาแทนค่าแทนแค่เลขหนึ่งพอ เพราะว่าเมื่อกี้ไอ้ทางบวกไอ้ทางลบไว้เลือกเงื่อนไข เจอ x เจอ x ยัดเป็นเลขหนึ่งให้หมด เจอ x ยัดเป็นหนึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองแล้วตามด้วยหนึ่งซึ่งหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งแล้วหนึ่งไปบวกหนึ่งมันจะได้สอง ทันไหม ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งเป็น limit x เข้าใกล้หนึ่งทางลบ ไอ้หนึ่งทางลบเนี่ยเป็นคนที่จะไปเลือกเงื่อนไขคำว่า x เข้าใกล้หนึ่งทางลบคือ x ของน้องต้องน้อยกว่าหนึ่งนิดหนึ่งตัวไหนที่น้อยกว่าหนึ่งนิดหนึ่งวะพี่ อันล่าง เพราะอันล่างเราสนใจเฉพาะค่า x ที่น้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้น f(x ที่ได้เราจะใช้เป็น x บวกสองน้องก็แทน f(x เป็น x บวกสองเลย แล้วก็ค่อยแทน x เป็นหนึ่งเพราะเหมือนเดิมไอ้ทางบวกทางลบเนี่ยไว้เลือกเงื่อนไขแล้วก็แทน x เป็นหนึ่งเฉยๆได้เลย เพราะเราได้เงื่อนไขมาแล้ว เจอ x ยัดเป็นเลขหนึ่งมันก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกสองได้สาม ผลปรากฏว่ามันไม่เท่ากัน แสดงว่าถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยน้องก็ตอบเลยว่าไอ้ limit x เข้าใกล้หนึ่งเนี่ยหาค่าไม่ได้ หรือจะเรียกว่าไม่มี limit ก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่สรุปแบบนี้นะ limit x เข้าใกล้หนึ่งพี่ใช้คำนี้นะหาค่าไม่ได้
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต A Level เด็ก หกเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A Level เด็ก หกเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน